โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผม
ไอ้
วันนี้อยู่ผมตีแล้วก็
มันก็
คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วย วันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดมอดของ
ไอ้ แค่ก็มีอยู่ด้วย
นี่มีตามไม่ได้อยู่
ดูเองไม่ได้
มอดของมิวแทนนั่นเอง งั้นเราไปเอาชีวิตกันดีกว่า ตัวไหนตัวนี้กัน ตัวนี้สูงดี
วันนี้สปีกเกอร์
นะ
นี่สปีกเกอร์
ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าเถาวัลย์
วันเหรอ เจอหรือเปล่า
งั้นขอใช้เวลาตัดไม้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ลุง เดี๋ยวผมอาจจะลงมาตัดไม้ ก็ได้นะครับผมลงไม่เป็น ลงที่ธรรมดา เนาะ
เปิดกักที่พวกตัวเอง เห็นเปิดที่พวกตัว
เฮ้ย ดินบัก เฮ้ย นี่เล่นของมิวแทนนะทุกคน ไก่มันเป็นหรือเปล่าไก่ มาไก่
ไม่ปีกันนะ ปิง ปีกันไหน
ปิงเปล่า
ไอ้ไก่
มานี่ อุ้ยแลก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 
ไม่นะอีกไหม
เปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไก่หรอน่าจะเป็นถ้ำตรงนั้น
กันเลยเอ้ยเอาเนื้อข้าวเข้ามา
งั้นไปขุดหินดีกว่า
จะกูคิงอ่ะ จะได้กับจิกเดียว จะได้จิกเดียวกันเลยจะได้เดียว
ฉันไม่รู้สึกว่ามันแหลกๆว่ะ
ไม่ใช่กันเลยมันก็เป็นไก่พี่เนี้ยกระจงอ่ะ เจ๊ก็เป็นไก่
ไก่ช่างได้สิที่เป็นคน
หนูก็เป็นกองหนูก็เป็นไก่
ช่างมึงสิ
ไก่ ไก่เลยเกกันหนูก็ไก่เลย
แล้วงั้นทุกคนเรามาหมดเลยเนาะ ทำไมมันได้ช้าจังวะ ตกครับ สติ๊ก น้ำลาย เพียงหินก่อนไปขุด เราต้องหาที่พักอาศัยก่อน เราตาย
ตุ๊กตาอะไรฮะ
เรามีแทนฆ่าตายไง
เราพี่กันได้อะไรอ่ะ ไม่กินดูแลก็ได้ว่าแค่เราพี่กันดูแลได้
เฮ้ยอะไรตกลงมาวะ มันทำนี้เยอะก่อน อยู่นี่หรอกกาเบลเยอะโคตร เป็นไรยะตา มันแหลกแหลก
โอเค
ขุดหินก่อนเดี๋ยวแม่งแหลกละ
เด็ก
เขียนแล้วนะ
คิกไป
แค่นี้แหละ
มา
เดี๋ยวจะมา
มาจะฉีดที่นักเรียน
เก็บของก่อนเออ
ปัก
เก็บไว้ไหม
เปีย
ดาบ
จับปิปาง
ขวาน
จับปีเอ็ก
แล้วก็อะไรอีก
เอาเผา
เอา
เอาแค่เอาไป
ไม่ต้องเผาไม่ได้
เอา
แสดงวันนี้มันแหลกว่ะ
กระเป๋า
ไม่น่าใส่เลยวะเซนโคตรแหลก
ไม่เอาไก่อะไรฮะ
มอด
อะไรนะ
หรือไปทุกคน พวกมิวแทนมันอยู่ในแดดได้ คุณน่าจะรู้แหละ บอกเฉยๆเผื่อไม่รู้ อุ้ยต้นไม้เท่มากเลยอุ้ยเดี๋ยว วัว เลิกเดินหนีกูได้ไหมนะฮะวัว
เอ้ยกระปิดเลยเลย โอ้ย กูกายเลย
อยู่ใต้ดินดีกว่า ดูต้นไม้นี่ใหญ่ดีวะ
อีเหรอ เจ๊ได้เห็นมาอยู่นี่ด้วย เด้อ ไม่เห็นที่ด้วยมาอ่ะ น้ำหิน มา
มันคลิปอะไรก็นั่งจะขุดไม้อย่างเดียว
แกนักไม้ แกนักไม้อ่ะ
ไม่ต้องบอกรู้แล้ว พูดอะไรนักหนาจังเลย จุดแกะโอ้ สร้างมาจากดินก่อนปะวะ
เอา ไอ้จะเป็นเก๋ๆอะไร
โอ้ยแหลกแหลกแหลกสมัยนี้แหลก
เป็นเก๋ตากูเข้าไปไม่เคย
อุ้ยไม่ตายด้วย ทุกคนสร้างบ้านจากดินกันแล้วกันเนาะ เป็นไรตาทำไมต้องกินจุกปากตัวเองได้เยอะ ตา
อะไร
อยู่ดีๆเป็นไหมคำว่าอยู่ดีๆอ่ะ
ว่าอะไร
ไม่ต้องดู
อะไรนะ
ไม่ต้องดูกับเต้เลย
ดู ดู
อยู่ดีๆ
เหรอ
โอ้ยปวดหลัง รอสักแป๊บนึง ไม่ตาย หมดแล้ว
เราไปเป๊กกัน
มันจะมืดเหรอ รอตัวข้าไปกินก่อน พี่ทุกคน มิวแทนมาสบายเสกลูกน้องเลยทุกคน ลูกน้องมันจะเป็นสายลุง เผาไม้ก่อน มืด มองไม่เห็น เอาอันนี้ไปก่อน เผาเนี่ย เดี๋ยวเรานี้หมดก่อน แล้วก็ขุด ขึ้นเลือดก็แปลว่ามันเกิดถ้าไม่ขึ้นก็แปลว่ายังไม่เกิด พวกนี้เห็นพวกนี้น่าจะอยู่ในถ้ำนะ ถ้าไม่ค่อยเกิด เฮ้ย อะไร อ๋อได้แล้ว เฮ้ยตกใจเลย มีแทนมันเข้ามาหา ได้ไฟมา4 อัน สร้างบ้านจากดิน ได้หาเล่นนะทุกคน ก็น่าจะเป็นคลิปอื่นอะ นี่มืดตึ๊บเลยทีนี้ ไปด้วยก่อน ดินอยู่ไหน มาแล้วมันก็ได้ยินเสียงแม่มดด้วย
ก็จะไม่มีทางที่ค่ะ ก็จะไม่มีทางนะ
น่าจะไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้หรอกมั้ง กว้างพอยัง ไม่กว้างพอ ก็เรียก โอ้โหดินโคตรเยอะเลย
จะไปนะ ไม่เอา
โอเคทุกคนถ้างั้นคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บอกเลยมีอย่างอื่นแน่ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เอามันแช่ประจำมันเนาะมันเฮก